สวัสดีครับผมไอศิษย์พรหมญาณพยากรณ์ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นธรรมะประจำสัปดาห์ สำหรับสัปดาห์นี้ก็จะมาพูดถึงอัปปนาสมาธิหรือว่าสมาธิขั้นสูงนะครับ หรือว่าสูงสุดแล้วนะครับของสมาธิทั้ง3ระดับที่เราพูดถึงกันนะครับสำหรับอัปปนาสมาธินะครับก็จะเป็นอารมณ์สมาธิที่มีความแน่วแน่นะครับแนบแน่นนะครับจิตนิ่งนะครับหรือที่เราอาจจะเคยได้ยินจิตนิ่งเป็นฌาน นะครับอันนี้คือ อัปปนาสมาธิ แต่อัปปนาสมาธินะครับก็จะมีองค์ประกอบนะครับของอัปปนาสมาธิอีกหรือว่าสิ่งที่จะทำให้เรารู้ว่าเรา มาถึงขั้นอัปปนาสมาธิหรือยังนะครับ อัปปนาสมาธินะครับก็จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด5องค์ประกอบนะครับก็จะมีวิตก วิจารปีติสุขเอกัคคตา นะครับ5องค์ประกอบนี้นะครับ วิตกนะครับวิตกคืออะไรคือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกนั่นเอง วิจารคือรู้ว่าลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้ หายใจเข้าสั้นหรือยาวรู้หายใจออกสั้นหรือยาวรู้ นะครับ ต่อมาปีตินะครับปีติก็คือความเอิบอิ่มนะครับหรือความอิ่มใจ นะครับความชุ่มชื่นใจนั่นเอง สุขนะครับอันนี้ก็ตรงตัวแล้วความสุข ความสงบเยือกเย็นนะครับหรือว่าความเอิบอิ่มใจเป็นอย่างมากเลยเหมือนเรามีความสุขแบบไม่เคยมีความสุขแบบนี้มาก่อนนะครับคือมีความสุขเป็นอย่างมากเลย นะครับ ส่วนเอกัคคตานะครับอันนี้คือความเป็นหนึ่งเดียวนะครับความแนบแน่นนะอันนี้อารมณ์จะนิ่งนะครับ มีแค่เพียงนะครับสิ่งที่รู้ก็คือลมหายใจแค่นั้นเองนะครับลมหายใจก็จะแผ่วเบาเบาบางนะครับแทบจะไม่มีความรู้สึกเลยก็ว่าได้ อารมณ์อื่นไม่มีแล้วนะครับอารมณ์อื่นไม่มีแล้ว รู้แค่เพียงลมหายใจนะครับที่แผ่วเบานะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่านั่งหลับนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับยังรู้สึกตัวอยู่นะครับแต่จิตนิ่งแล้วนะครับรู้แค่เพียงลมหายใจแค่นั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นได้ยินเสียงอื่นอะไรนี้ยังได้ยินอยู่แต่ว่าไม่สนใจอะไรกับเสียงต่างๆที่เราได้ยินแล้ว อันนี้ก็จะเป็น5องค์ประกอบนะครับที่จะทำให้เรารู้ว่าเรามาถึงอัปปนาสมาธิหรือว่าสมาธิขั้นสูงแล้วหรือยัง ต่อมาครับอัปปนาสมาธิก็มีด้วยกันอีก4ขั้นอีก นะครับหรือว่าที่เราเคยได้ยินนั่นก็คือฌาน4นั่นเอง นะ ฌานที่1นะครับหรือว่า ปฐมฌาน ใครอาจจะเคยได้ยินปฐมฌานหรือว่าใครอาจจะได้ยินฌานระดับ1ฌานที่1อะไรอย่างนี้นะครับ ฌานที่1นะครับนั่นก็คือจะต้องมีทั้ง5องค์ประกอบเลยนั่นก็คือวิตกวิจารปีติสุขและก็เอกัคคตา ฌานที่2นะครับทุติยฌาน อันนี้จะไม่มีวิตกกับวิจารแล้วนะครับจะเหลือแค่เพียง3องค์ประกอบนั่นก็คือปีติสุขแล้วก็เอกัคคตา ฌานที่3หรือว่าตติยฌาน อันนี้จะเหลือแค่เพียง2องค์ประกอบนั่นก็คือสุขแล้วก็ เอกัคคตา นะครับฌานที่4หรือว่าจตุตถฌานนะครับอันนี้จะเหลือเพียงอย่างเดียวนะครับองค์ประกอบอย่างเดียวเลยคือเอกัคคตา นะครับอันนี้ก็จะเป็นการแบ่งในระดับของ อัปปนาสมาธิอีกนะครับว่าเราอยู่ในขั้นฌานไหน นะครับก็ต้องลองปฏิบัติกันดูนะครับอาจจะเริ่มจากมาจากคณิกาสมาธิอุปจารสมาธิแล้วก็จนมาถึงอัปปนาสมาธิ นะครับแล้วก็มาดูองค์ประกอบทั้ง5ว่าเวลาเราปฏิบัตินี้มีองค์ประกอบทั้ง5ครบไหมหรือว่าพอองค์ประกอบทั้ง5ครบแล้วเราค่อยๆคลายตัวไหนออกไปนะครับทีละขั้นทีละขั้นทีละระดับนะครับจนถึงขั้น ฌานที่4นะครับหรือว่าจตุตถฌานนะครับอันนี้ก็อารมณ์จะเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งเดียวเลยอารมณ์จะนิ่งแนบแน่นนะครับไม่มีอารมณ์อื่นมา กวนใจอะไรเลยนะครับจะมีเพียงอารมณ์เดียวคืออารมณ์รู้ลมหายใจที่แผ่วเบา เบาบางนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการพูดถึงนะครับอัปปนาสมาธิหรือว่าสมาธิขั้นสูง อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามในทุกๆช่องทางของผมเลยไอสิทธิพรหมยานพยากรณ์ สุดท้ายนะครับก็ขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์บิดามารดาและครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป หากพบปัญหาอุปสรรคประการใดก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้โดยดี พุทโธธัมโม สังโฆ มาตาปิตุครูบาอาจารย์ สวัสดีครับ